ต้องเต้นเชื่อ เดินนี้ใครมอง อันตราย ถ้า ไม่ใช่ เป็นบทเพลงตัวมัน หายกระต่ายเต้นชมจันทร์ มันบ่เจียมตัวมันว่าต่ำต้อย นกยูง กระสันถึงเมฆ มันบ่เจียมตัวน้อยต่ำต้อยเดรัจฉาน หายกระต่ายเต้นชมจันทร์ มันบ่เจียมตัวมันว่าต่ำต้อย นกยูงกระสันถึงเมฆ มันบ่เจียมตัวน้อย ต่ำต้อยเดรัจฉาน หายกระต่ายเต้นชมแข หายกระต่ายเต้นชมแข เอ๊ะเราจะหาเพลงอะไรนะ เราหาไม่เจอล่ะ กินอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบกินจะคมคำ มาสิมามาสิมา เมื่อไรเธอ ได้เจอฉันได้เอาเพลงนี้ดีกว่า เมื่อไหร่จะให้พบดีกว่า เพราะร้องง่ายๆนะเพลงเบาๆ เสียงต่ำ นะคะ เหลืออีกไม่เวลาไม่เยอะ เมื่อไรเธอจะเจอฉันได้ อีกเมื่อไร จะได้พบกัน ตั้งแต่วันฝากรักสลักมัน เพลงที่มันเสียงต่ำๆร้องได้ ก่อนจากกันวันนั้นฉันยังจำได้ ต่างจำใจจำไกลสัมพันธ์ การสะสันผูกพันหัวจะทำไม มันทำไมมัน สีมันเป็นแบบนี้ไม่เข้าใจ เธอตื้นตันแต่ฉันนั้นร้องไห้ รู้หรือไม่ใจฉันเศร้ากว่า คิดถึงความสัมพันธ์ แต่สีข้างหลังก็โอเคนะ ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมา คิดถึงคำสัญญา น่าจะมาเร็ววัน อีกกี่วันจะได้สมใจ อีกเมื่อไรจะได้พบกัน เธอให้ไป ที่ไหนจะไปนั่น รักฉันมั่นฉันไม่หวั่นใคร เมื่อไรเธอจะเจอฉันได้ อีกเมื่อไร จะได้พบกัน ตั้งแต่วันฝากรักสลักมัน ขอบคุณนะคะสองท่าน น่ารักที่สุดเลย ก่อนจากกันวันนั้นฉันยังจำได้ ต่างฝากใจ จำไกลสัมพันธ์ ต่างสุขสันต์ตื้นตันหัวใจ เธอตื้นตันแต่ฉันนั้นร้องไห้ รู้หรือไม่ใจฉันเศร้ากว่า คิดถึงความสัมพันธ์ ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมา คิดถึงคำสัญญาขอปรับสีหน่อยนะคะ รู้สึกมันยังไงไม่รู้สี อันนี้ดีไหมคะ อันนี้ดำไปไหม อืม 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 อันนี้ดีแล้วเนาะ อันนี้ดีแล้วเนาะ อันนี้ดีที่สุดแล้วล่ะ คิดถึงความสัมพันธ์ ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมา